สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม Y.O. Chit นะครับผมแล้วก็
สวัสดีครับผมสอน Y.O. Chit นะครับผม
วันนี้เราก็จะมาทำคลิปดราม่าให้ผู้เล่นนะทุกคนคือแบบวันนี้เราก็จะมาทำคลิปได้โล่แสนแล้วนะทุกคนคือแบบย่านโหดนะครับทำได้กี่ปีครับ
ก็ตั้งแต่ที่เราได้มานะครับผมก็เราก็ดีใจมากนะครับผม
กูถามว่ากี่ปี
<laughs> 2 ปีครึ่งนะครับผม
อ่ะฮะ
ครึ่งปี
<laughs> ประมาณ2 ปี
ไปครับผม
วันนี้เราจะมาขอบคุณคนที่ติดตามมาตั้งแต่ยังบอแบะจนถึงยังหนุ่มนะครับผมขอขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามเรามาอย่างยาวนานแล้วก็ยาวไกลด้วยนะครับขอบคุณครับผม
ใช่ครับผม สำหรับวันนี้เราถึง100,000 sub เราก็เลยจะมาโชว์โล่กันหน่อยนะครับผมในข้างในนี้มันจะมีอะไรบ้างนะครับผม
ทุกคนอยากเห็นด้วยเหรอครับทำทำลำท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 ำ
ว้าวมาดูอันนี้ก่อนเลยทุกคน
มาใกล้ๆครับผมมาใกล้ๆครับผมอันนี้มาเขียนว่า อันนี้มา
ก็จะมีตัวหนังสืออะไรต่างๆนะครับผมก็ในนี้ก็จะมีนี่นะครับผม
นี่นะทุกคนคือแบบมันเขียนว่าอธิบายยังไงไม่รู้นะครับนั่นแหละครับเดี๋ยวเราจะมาเปิดโล่มาดูใกล้ๆหน่อยครับ
โอ้โหโอ้อันนี้ทำไมมันหัก
อันนี้
อันนี้มันเป็นอะไร
อ๋อมันเป็นมะเร็งครับ อ๋ออันนี้นะครับคือแบบ
อันนี้นะครับคือแบบโลโก้เฉยๆครับผม
ชื่อที่ โลโก้ที่ผมเคยทำเมื่อก่อนนะครับ
ใช่ครับผมอันนี้ อย่าไปสนใจนี่ครับผมก็จะเป็นโล่เงินโล่ทองนะครับผมว้าว
การล้างพระ
ขอบคุณสำหรับ 1 ล้าน sub โอ้
จะไม่เมสัวไม่เมสัวสัสวิเศษปยาออก
สะสมวิเศษปยาออก ใช่ครับผมอันนี้เราแค่มาโชว์นะ
เรามาโชว์แบบ
คือ ที่จริงแล้วเราก็ขอเราก็ได้ขอโล่มาที่เรียบร้อยนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ยังไม่ถึงนะครับผมใช่ครับผม
แต่ เพราะว่ามันยังไม่ถึงเราก็เลยต้องทำคลิปแบบดิจิตอลดิจิตอล3
สามมิติอะครับ
มิติเลยเหรอครับ5 มิติไม่มีนะครับทุกคนคือแบบแล้วนี่คุณเอาโล่เขามาทำไม
ใช่ครับผม ใช่ครับผม อันนี้ไม่อันนี้แค่เอามาโชว์
เอามาโชว์เพื่ออะไร
ให้ท่านผู้ชมดูไงว่าถ้าเป็นโล่แล้วจะเป็นอะไรยังไงอันนี้มันจะเป็นโล่1
เพื่ออะไร
ล้านนะทุกคนก็มันก็จะเป็นประมาณนี้นะมันก็จะได้ประมาณนี้ก็นั่นแหละ
โล่ตอนนี้เขาเปลี่ยนแล้วนะแบบเล็กขึ้นแล้วนะไม่ใช่ของกูเล็กนะของกูใหญ่อยู่คือแบบถ้าโล่แสนมาถึงเดี๋ยวเราจะมาถ่ายให้ทุกคนดูเลยนะครับผม
ใช่ผมอันนี้แค่ของปลอมนะครับผมของก๊อปอันนี้เดี๋ยวเราจะโยนเลยทุกคน
เราจะไม่
นี่เราทุกคนข้างหลังก็จะมีโลโก้สปูโร่นะครับผมก็อันนี้ก็จะเป็นราชกรรมปรตตายูทูบอะไรต่างๆนะครับผม
ยูทูบอะไรนี่แหละครับ
ก็นั่นแหละเดี๋ยวเราจะไม่สนใจนะทุกคนอันนี้เราจะทิ้งหมดเลย
กูทามือหน่อยมือรอไหม
คือตอนนี้เย็นมากทุกคน กู
ขออภัยด้วยนะครับ
นะ
ที่เปลี่ยนสถานที่หน่อยนะครับผม
<laughs>
ตอนนี้เราก็เปลี่ยนสถานที่ที่คือแบบมีน้ำนิดหน่อยนะ
ใช่ครับผม
บรรยากาศร้อนๆแบบนี้ต้องสู้ด้วยน้ำเย็นๆนะครับผม
ใช่ครับผม
นั่นแหละนะคือแบบเรามารีวิวโล่หรือเรามาอะไรครับ
<laughs>
อ้าวโล่นี่เราไม่เอาแล้วครับ
ทุกคนก็ยังไงก็ขอขอบคุณสำหรับ100,000 sub นะครับผมก็
คือแบบขอบคุณครับขอบคุณครับผมอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยกวนตีนมากนะก็พยายามทำให้เต็มที่สุดนะแล้วก็ไอ้ตอนนี้หนักกว่าผมนี่นะครับผมที่แบบ
ขอบคุณครับ ใช่ครับผม ไม่ค่อยเต็มนะทุกคนไปคอม อ๋อน้ำหนักเหรอครับ
หำมั้งครับนั่นแหละนะทุกคนเดี๋ยวเราจะมารีวิวโล่ล้านใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมก็
แต่เรายังไม่ได้โล่ล้านนี่ครับ
แสนก็ยังไม่ได้ครับ
2-3 เดือนมานี้แม่น้ำเมยก็ใสเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคือแบบ
ใช่ครับผม
บรรยากาศแม่น้ำเมยตอนนี้ก็น่าอยู่นะครับแต่บรรยากาศตอนนี้แม่น้ำเมยก็2-3 เดือนมานี้ก็ใสเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็
ใช่ครับผม
นะโมพุทธายะ
ใช่ครับผม
นั่นแหละครับ
ก็สำหรับแม่น้ำเมยนี่เนาะมันก็เป็นทางใสอยู่แล้วนี่นะ
ครับผมฮะ
<laughs> ท่านชิบอกว่าแม่น้ำเมยใสนี่นะครับมันก็เป็นใสอยู่ครับแม่น้ำนี่นะครับ
ครับผม ครับผมใช่แล้วครับแล้วก็
ใช่ครับ ไม่ใช่ 2-3 เดือนนี่นะครับผมก็ช่วงนี้เป็นฤดูร้อนเนาะต้นไม้แห้งอะไรหมดแล้ว
คือแบบ ได้ยินเขาว่าตอนนั้นคุณไปเผา
ตอนนั้นผมไปเผาเรือครับก็ไม่ได้มีอะไรมากนะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาอาบน้ำอะไรต่างๆนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันเลยทุกคนมา
เรือใครครับ คือแบบ คือแบบคุณอันนั้นเสร็จแล้วนะครับ
ใช่ครับผม
คือแบบไม่ใช้สบู่เลยนะครับ
ใช่ครับผม
คุณสอนอาดานี่ไม่ใช้สบู่เลยนะครับ
คือตอนนี้เหนื่อยมากนะครับผม
โอเคตอนนี้ก็มี ปลาเลยนะครับปลาคนที่ชอบนมใหญ่ๆก็คือ
มีป๋า แล้วก็เสียชิดนะครับผมโอเคทุกคนก็ในตอนนี้นะผมเราก็ได้อาบน้ำอะไรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมคือแบบตอนนี้โคตรร้อนเลยนะผมก็
คนนี้นะครับ คือแบบร้อนจัดนะต้องสู้ด้วยเย็นๆน้ำแม่น้ำเมยเนี่ย
โอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะสำหรับตอนนี้นะผมเราก็ได้เล่นน้ำอะไรพอประมาณแล้วนะครับผมคือแบบตอนนี้เราเหนื่อยจัดนะครับผมก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะทุกคนถ้าใครที่ชอบใจคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกด
ไลค์
กด
แชร์
กด
ติดตาม subscribe
กด กด
อย่ากด dislike
กด
ติดตาม
กด
ชิบหายแล้ว และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่ง
ใกล้ใกล้ใกล้กันด้วยนะครับผม
คลิกที่ช่อง Y.O. Chit ด้วยนะครับผม
ใช่ครับผม
แล้วก็เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้
เอาไว้พบกันใหม่ใน สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย